ที่ปรึกษาในการควบคุมไวรัสโควิด -19 ของทำเนียบขาวแนะชาวอเมริกันสวมหน้ากากแม้อยู่ในบ้าน ชาวสหรัฐควรเริ่มหันมาสวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในบ้าน โดยที่ดร.เดโบราห์ เบิร์กส์ที่ปรึกษาของทำเนียบขาวกล่าว หลังสหรัฐกำลังเผชิญการแพร่ระบาดในเฟสใหม่ทั้งในเมืองและชนบท แพทย์หญิงเดโบราห์ เบิร์กส์นะคะหัวหน้าทีมสู้ไวรัสของทำเนียบขาวกล่าวเตือนว่าสถานการณ์การระบาดของสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ที่มีการระบาดรุนแรงขึ้นทั้งในชนบทและเมืองพร้อมแนะนำให้ครอบครัวที่มีสมาชิกหลายรุ่นนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดสวมหน้ากากอนามัยขณะที่อยู่ในบ้านเพื่อป้องกันแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยกับผู้สูงวัยนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโคโรนาไวรัสเนี่ยแหละค่ะแม้กระทั่งครอบครัวนะคะที่นั่งดูข่าวภาคค่ำด้วยกันในไม่ช้านี้นะคะทุกคนอาจจะต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะที่อยู่ในบ้านค่ะเนื่องจากสหรัฐนะคะกำลังเข้าสู่การแพร่ระบาดช่วงใหม่ เห็นได้จากสถิติเมื่อเดือนมีนาคมและก็เมษายนที่ผ่านมานะคะในขณะนั้นค่ะยังตัวเลขยังไม่สูงเท่าตอนนี้นะคะแล้วก็ในขณะนี้ค่ะคนที่อยู่ในชนบทที่คิดว่าปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดการแพร่ระบาดก็ลามเข้าไปสู่ชนบทที่มีอัตราส่วนเทียบเท่ากับในเมืองแล้วนะคะ โดยที่เธอยังแนะนำให้ชาวอเมริกันใช้มาตรการป้องกันไวรัสที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ คำแนะนำนี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากรัฐทางตะวันตกแล้วก็ตอนใต้ของสหรัฐมีการแพร่ระบาดของไวรัสมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแคลิฟอร์เนียนะคะที่ตอนนี้มีผู้ป่วยโควิด -19 มากกว่านิวยอร์กไปแล้วนะคะโดยที่ฟลอริดานะคะได้มีการบันทึกไว้มีผู้ติดเชื้อมากถึง 490,000 รายค่ะในขณะที่เท็กซัสนะคะมีอยู่ที่ 450,000 รายค่ะโดยใน 3 ที่นี้นะคะมีแนวโน้มที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดสูงขึ้นตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนหลังเกิดการประท้วงผิวสีอย่างไรก็ตามนะคะนิวยอร์กยังคงมีอัตราการตายสูงกว่ารัฐอื่นๆค่ะอยู่ที่ 32,000 รายค่ะ ความเป็นไปได้ในการใส่หน้ากากในบ้านนะคะอาจจะดูเป็นไปได้ยากสำหรับชาวสหรัฐค่ะแต่ว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำครั้งแรกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไมอามี่ค่ะโดยนายกเทศมนตรีนะคะสังกัดเดโมแครตค่ะก็ได้ออกมาเสนอแนะมาตรการนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกับทางที่ทางบ้านของพรรคเดโมแครตเองก็มีคำสั่งแล้วก็เรียกร้องตลอดนะคะว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยรวมไปถึงภายในบ้านด้วยเช่นเดียวกับที่ควรที่จะใส่เฟสชิลด์นะคะสำหรับรายงานข่าวก็ออกมาค่ะว่าชาวสหรัฐเองก็มีความสับสนแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายนะคะเกี่ยวกับนโยบายการใส่หน้ากากนี่แหละค่ะเพราะว่าบางฝั่งก็บอกว่าให้ใส่และบางฝั่งก็บอกว่าไม่ให้ใส่นะคะเช่นทางด้านของเดโมแครตเองก็สนับสนุนให้ใส่หน้ากากแต่ว่าทางด้านของรีพับลิกันเองนำทีมโดยทรัมป์เองที่ตอนแรกต่อต้านการใส่หน้ากากแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มากลับลำขอให้ทุกคนใส่หน้ากากค่ะ